ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันต่อนะกับการ เอ่อเรียนรู้การอธิบายอัลกุรอานในรายการอัลกุรอานทางนำชีวิต เรียนรู้กุรอานเพื่อให้กุรอานนั้นเป็นทางนำชีวิตนะพี่น้องให้เป็นทางนำชีวิตของเราจริงๆนะไม่ใช่ว่าเรามีอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานลงมาให้แล้วเราก็มีความมั่นใจว่ากุรอานนี้เนี่ยคือกะลามุลลอฮ์ คือคำตรัสของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าเรายัง เรายังไม่ไม่ยอมรับในสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอานหรือว่าไม่ยอมนำสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานเนี่ยไป ไปพยายามปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราซึ่งถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจกับผู้สร้างนะพี่น้องมั่นใจว่าในเมื่อเราเป็นผู้ที่ถูกสร้าง ผู้ที่สร้างเนี่ยย่อมรู้ดีว่าสิ่งถูกสร้างเนี่ยต้องการอะไร อัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่ากุลอาอันตุมอาอะละมุอะมิลลาห์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นรู้ดีหรือว่าอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์เป็นเป็นผู้ที่เป็นผู้ที่ทรงรู้ดีกว่าคือแน่นอนอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงรู้ดีกว่าอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการที่เราทำตามในหลักการที่พระองค์ได้วางมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เดินอยู่บนโลกดุนยาอย่าง อย่างไรฮะอย่างมีมีความสงบ แล้วก็ในวันกิยามะห์เนี่ยในวันอาคิเราะห์เนี่ยเราก็จะได้ไป รับผลตอบแทนที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ให้กับเราอย่างดีงาม วันนี้ยังอยู่ในเรื่องราวของพวกบันิอิสราเอลนะพี่น้องในเรื่องราวที่ ท่านนบีมูซาหลังจากที่เราได้คุยในครั้งก่อนนะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เนียมะกับพวกเขาในเรื่องของการที่ให้เขาได้รอดพ้นจากจากกลุ่มชนของของฟิรอูนมานะหลังจากที่ อัลเลาะห์ตะอาลาให้ฟิรอูนหรือแล้วก็กลุ่มชนของฟิรอูนเนี่ยที่เรียกว่าพวกเผ่ากิบตียะเนี่ยเป็นเผ่าชนชั้นชนชั้นนายเนี่ย ได้ไล่ล่าพวกบันิอิสราเอลบันิอิสราเอลในยุคนั้นก็คือพวกชนที่เป็นเป็นชนชั้นทาส ให้เราเข้าใจง่ายๆนะเราจะได้รู้ว่าทำไมทำไมท่านนบีมูซาเนี่ยถึงต้องพาพวกบันิอิสราเอลเนี่ยหนีมานะหนึ่งคือคำบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสองคือในเพื่อเป็นการพาพาเข้าสู่การรอดพ้นรอดพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหงซึ่งในในในตอนที่ท่านนบีมูซาได้ได้เกิดมาเนี่ยนะได้มีโหรทำนายให้กับฟิรอูนว่า เดี๋ยวจะมีจะมีเด็กเกิดขึ้นมาเด็กเกิดขึ้นมาซึ่งเป็นเด็กที่มาโค่นบัลลังก์ของฟิรอูนฟิรอูนก็เลยสั่งฆ่าเด็กที่จะเกิดขึ้นมาใน ในยุคนั้นเนี่ยเด็กผู้ชายนะแล้วก็ไว้ชีวิตเด็กผู้หญิงจนกระทั่งว่ามี บรรดาโหราพวกเขาหรือบรรดากลุ่มชนพวกเขาเนี่ยบอกกับเขาว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีเด็กมาเดี๋ยวจะไม่มีวัยรุ่นขึ้นมาช่วยกันทำงานก็เลยฆ่าปีหนึ่งนะโหรก็เลยแนะนำในการฆ่าปีหนึ่งแล้วก็ไว้ไว้ชีวิตปีหนึ่งแล้วนบีมูซาเนี่ยได้เกิดมาในปีที่ไม่ใช่ได้มีการฆ่า มีการฆ่าพวกพวกเด็กๆ แต่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บัญชาให้กับแม่ของนบีมูซานะแม่ของนบีมูซาว่าให้ให้เอาลูกเนี่ยปล่อยลอยน้ำไป นะซึ่งคือคือแน่นอนว่าชีวิตของคนชาวอียิปต์เนี่ยเขาผูกพันอยู่กับแม่น้ำ และแม่น้ำที่เขาผูกพันอยู่เนี่ยก็คือแม่น้ำไนล์ แล้ว อัลเลาะห์ตะอาลาบัญชาให้แม่ของนบีมูซาเนี่ยว่าให้ให้ ปล่อยนบีมูซาลอยน้ำไปลอยลอยลอยไปลอยแม่น้ำไนล์นั่นแหละนะซึ่งถ้าหากว่าเป็นเป็นเป็นความรู้สึกของคนเนี่ยพี่น้องว่าเราอยากจะ เอาลูกของเราไว้เราอยากจะปกป้องลูกของเราเนี่ยคือแน่นอนต้องซ่อนเอาไว้ต้องซ่อนไว้ในบ้านต้องซ่อนไว้ในที่นั้นต้องซ่อนไว้ในที่นี้แต่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้ปล่อยลอยน้ำไปแล้วได้กับความมั่นใจในบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แม่ของนบีมูซาเนี่ยได้มีอยู่ก็ก็ปล่อยให้นบีมูซาเนี่ย ลอยน้ำไปแต่เวลาที่ลอยน้ำไปแล้วเนี่ยก็ไปไปติดอยู่ที่วังของฟิรอูน ก็เลยไปเจอกับอะไรฮะเจอกับภรรยาของฟิรอูนภรรยาฟิรอูนก็บอกกุรเราะตุไอนิลลีวะลัก บอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นที่ชื่นตาของฉัน นะชื่นตาชื่นใจของฉันแล้วก็ของท่านด้วยนะภรรยาบอกว่าของท่านด้วยฟิรอูนบอกว่าชื่นจาชื่นตาชื่นใจของเธอคนเดียวส่วนฉันเนี่ยไม่ นะอันนี้มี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 กล่าวไว้ในหะดีษนะฟิรอูนบอกว่าสำหรับฉันเนี่ยไม่สำหรับเธอคนเดียวเท่านั้น แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้มูซาเนี่ยที่ฟิรอูนต้องการที่จะอะไรนะ ต้องการที่จะฆ่าเด็กที่มาจากพวกบันิอิสราเอล พวกบันิอิสราเอลคือชนชั้นทาสที่ฟิรอูนสามารถที่จะคือคือทาสเนี่ยนะเป็นที่รู้กันว่าพวกนายเนี่ยสามารถที่จะจะจะจัดการและอำนาจฟิรอูนในตอนนั้นเนี่ยมีอำนาจอย่างอย่างล้นอียิปต์ แต่อัลเลาะห์ตะอาลาให้นบีมูซาเนี่ยไปเติบโตที่ไหนพี่น้อง ไปติดอยู่ที่วังของลอยน้ำไปแล้วติดที่วังของฟิรอูนแล้วก็ภรรยาฟิรอูนเอาเอาเอาขึ้นมาแล้วก็ขอจากฟิรอูนว่าอันนี้เนี่ยฉันฉันรู้สึก ชื่นชอบเด็กคนนี้แล้วฉันรู้สึกสบายสบายตาสบายใจกับการที่ได้ได้เห็นเด็กคนนี้ แล้วก็ ภรรยาฟิรอูนก็ขอเอาเอาเด็กคนนี้เนี่ยมาเลี้ยงพี่น้องอะจากการที่นบีมูซาเนี่ยจะต้องหลบๆซ่อนๆ หรือว่าแม่ของนบีมูซาเนี่ยต้องเลี้ยงนบีมูซาอย่างหลบๆซ่อนๆแล้วก็จะต้องคอยอะไรนะหาปัจจัยยังชีพมาให้กับนบีมูซาแล้วก็ต้องคือมีอยู่หลายประการที่เขาจะต้องทำให้กับตัวเองแต่ด้วยกับการเชื่อมั่น ยึดมั่นในคำบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์สั่งให้ ปล่อยลอยน้ำก็ปล่อยลอยน้ำทั้งที่ในตอนที่ปล่อยลอยน้ำเนี่ยถามว่าความรู้สึกของนางเนี่ย ก็คืออะไรฮะก็คือการปล่อยให้ลูกตัวเองลอยน้ำไปเนี่ยมันมันมันน่าจะทำให้ให้ศัตรูเนี่ยเห็นได้อย่างชัด แต่เนื่องจากคำบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะพี่น้องที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เราเห็นในการยืนหยัดของ บรรดาชนรุ่นก่อนเนี่ยที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานเนี่ยให้เราได้ย้อนกลับมาคิดในปัจจุบันของเราเนี่ยว่าบางครั้งเราในหลักการบางอย่างเนี่ยเรามองดูว่ามันมันไม่กินกับปัญญาของเราหรือว่าเราเราเห็นว่ามันไม่ควรทำหรือว่ามันมันน่าจะมีสิ่งที่มันเหมาะสมกว่านั้นอะไรเงี้ยที่เป็นสิ่งที่มันค้านกับหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราให้เรามีความมั่นใจนะมั่นใจว่าสิ่งที่อัลลอฮฺได้วางมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีที่สุดและ มันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับเราในตอนนั้น แต่ในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาเนี่ยมันต้องการอะไรต้องการความอดทน เหมือนที่นบีอิสมาอีลต้องอดทนในตอนที่นบีอิบรอฮีมมาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลามีบัญชามาว่าให้เชือดลูก นะว่าให้เชือดเจ้าเนี่ยเชือดอิสมาอีลอิสมาอีลบอกว่ายาอะบะติฟอัลมาตุยาอะบะติฟอัลมาตุมาร อิสมาอีลบอกกับพ่อเลยว่าโอ้พ่อทำสิ่งที่ท่านได้ถูกบัญชามา และอิบรอฮีมด้วยการโดนบัญชาจากอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้เตรียมเตรียมในการที่จะเชือดลูกและฟะลัมมาอัสลามาวะตัลละฮูลินญะบีนเมื่อทั้งสองได้ยอมรับในกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺตะอาลาวะตัลละฮูลินญะบีนแล้วก็เตรียมจะเชือดที่ที่คอหอยของอิสมาอีลแล้ววะนาไดนาฮูอัยยาอิบรอฮีมอัลลอฮฺตะอาลาเราก็ได้เรียกว่าอิบรอฮีมเอ้ย กอดซัดดักตัรรุยาเจ้าได้ เชื่อในการในความฝันเจ้าได้ทำความฝันให้เป็นจริงแล้วและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ว่าวะฟะไดนาฮูบิซิบฮินอะซีมแล้วเราก็ได้เอา เอาสัตว์เชือดที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือเอาแพะมาแทนในการเชือดก็เลยเป็นเป็นบทบัญญัติในการเชือดกุรบานว่าเป็นการเชือดปศุสัตว์ที่ เราสามารถที่จะที่จะทานได้ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอา ได้บอกกับเราเอาไว้ในบทบัญญัติของพระองค์และอีกหลายๆเหตุการณ์นะของบรรดานบีต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้บอกให้บรรดานบีเนี่ยทำในสิ่งนั้นทำในสิ่งนี้และเขาได้ยอมรับถึงแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่ไม่ตรงความรู้สึกเท่าไหร่ก็ตาม แล้วท่านนบีมูซาก็เช่นกันนะแม่ของนบีมูซาได้ทำตามที่ อัลลอฮฺตะอาลาได้ได้บัญชาเอาไว้ก็คือปล่อยลอยน้ำไปจนกระทั่งว่า สิ่งที่ แม่ของนบีมูซาได้มาหลังจากนั้นเนี่ยคืออะไรฮะมูซาได้ขึ้นไปอยู่ในวัง แล้วไปอยู่ในการดูแลของภรรยาของฟิรอูน แล้วภรรยาของฟิรอูนเนี่ย เป็นไงพี่น้องต้องการที่จะเด็กคนนี้ในเมื่อเกิดความรักกับเด็กคนนี้แล้วเนี่ยก็ต้องหาหาแม่นมมาให้กับเด็กคนนี้คือให้เด็กคนนี้ได้มีอาหารและอาหารของเด็กก็คืออะไรฮะในสมัยก่อนเนี่ยมีมีเหมือนเหมือนที่ในในสมัยที่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะมีแม่นมรับจ้าง มีคนที่รับจ้างในการที่จะเอาเด็กไปเลี้ยงสำหรับอะไรฮะสำหรับแม่ที่ไม่มีความสามารถในการที่จะให้นมได้เนื่องจากอาจจะเกิดมาจากการป่วยหรือเกิดมาจากอาการการการอะไรก็ตามไม่สามารถให้นมได้ก็ให้แม่นมนี้เนี่ยมารับจ้างเอาเด็กไปเลี้ยงนางก็พยายามประกาศหาแม่นมเพื่อที่จะมามาให้นมกับเด็กคนนี้ก็ไม่มีใครนางนบีมูซาก็ไม่ไม่รับการดูดนมจากนมของแม่นมคนใดเลย ก็เลยมี ใครฮะพี่สาวของนบีมูซาเนี่ย ที่แม่ได้แม่ได้บอกกับพี่สาวมูซาว่าอะไรนะกุสซี บอกว่าไปดูซิว่ามูซาไปไปอยู่ไหนคือให้ตามไปดูว่ามูมูซาเนี่ยลอยไปไหนมูซาไปถึงไหนอะไรเงี้ยนางก็ได้มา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 เสนอกับนายวังว่าเดี๋ยวฉันจะเอาแม่นมมาให้นะเอาเอาเอาผู้หญิงที่เป็นแม่นมมาแล้วก็อัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้นบี อัลเลาะห์ตะอาลาก็ให้แม่ของนบีมูซาเนี่ยกลับมาหานบีมูซาในวัง แล้วก็กลับมาเลี้ยงนบีมูซามาอยู่ในวัง เกิดอะไรขึ้นนะพี่น้องจากการที่ต้องหลบหลบซ่อนๆในการเลี้ยงนบีมูซาที่บ้านแล้วต้องทำมาหากินด้วยตอนนี้ไม่ต้องหลบใครเลย กลายเป็นว่านางได้เข้ามาเลี้ยงนบีมูซาในวังอย่างเปิดเผย แล้วก็นางเป็นคนที่ให้นมลูกให้ลูกได้ดื่มดื่มนมของนางอย่างสุขสบายแล้วก็รับค่าจ้างด้วย รับค่าจ้างด้วยพี่น้องดูนะว่า ฟิรเอาน์เนี่ยนะฟิรเอาน์ต้องการที่จะฆ่าเด็กแต่อัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะให้เด็กคนที่มาทำลายบัลลังก์ของฟิรเอาน์เนี่ย มาเติบโตในวังของฟิรเอาน์ แล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็คือนบีมูซาเนี่ยเติบโตในวังฟิรเอาน์จนกระทั่งว่าเติบโตขึ้นมาด้วยการเลี้ยงดูของภรรยาฟิรเอาน์จนกระทั่งวันหนึ่งนะวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์นะทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างกิบตียะห์กับกับบันิอิสราเอลบันิอิสราเอลคือชนชั้นทาสนะพี่น้องให้เราเราต้องแยกระหว่างสองสองสองพวกนี้นบีมูซาเนี่ยคือมาจากชนชั้นพวกบันิอิสราเอลแต่ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้นบีมูซาได้มาเติบโตในวังของฟิรเอาน์ด้วยการที่เกิดความรักของ อะไรฮะของภรรยาฟิรเอาน์ แล้วพวกกิบตียะห์กับกิบตียะห์คนหนึ่งกับบันิอิสราเอลคนหนึ่งทะเลาะกันพอทะเลาะกันในนบีมูซาก็ต้องการที่จะที่จะไปแยก นะนบีมูซาไปแยกพอไปพอไปแยกแล้วเนี่ยกิบตีก็ไม่ค่อยยอมคือเหมือนใครฮะเขาเป็นเขาไม่ใช่ทาสนี่นะทะเลาะกับทาสเขาก็ไม่ยอมเกิดความตะกับบรขึ้นมานิดหน่อยนบีมูซาก็อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟะวะกะซะฮูมูซาฟะกะดอยมูซาก็ต่อยเข้าไปทีเดียวไปอย่างเดียวตายเลยนะนี่ผมบอกถึงว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้พละกำลังของนบีมูซาเนี่ยมีอย่างมากมายและเราจะได้ ได้เรียนรู้เรื่องอย่างที่เราได้เคยได้เรียนรู้กันมาแล้วเนี่ยในเรื่องของที่นบีมูซาไปยกอะไรฮะยกฝาที่มันปิด บ่อน้ำอยู่นะซึ่งต้องใช้คนหลายๆคนในการยกแต่นบีมูซาได้ยกเป็นคนเดียวนะเพื่อที่จะให้หญิงสาวสองคนได้สามารถที่จะ มาตักน้ำได้ง่าย นะ พอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยนบีมูซาต่อยไปทีเดียวตายเลยพออีกวันนึงก็เกิดเกิดเกิดเรื่องอีกแล้วบันิอิสราเอลคนนี้เนี่ยก็ได้อะไรฮะได้ โวกเวกโวยวายทำให้คนรู้ว่านบีมูซานั้นเป็นคนที่จัดการในเป็นคนที่ฆ่าคนเมื่อวาน และก็มีคนคนหนึ่งได้มาเตือนนบีมูซาบอกว่าอินนันมะลายะตะบิรูนบิกฟัครุจมินฮา แท้จริงพวกวงวานฟิรเอาน์เนี่ยพวก บรรดาหัวหน้าหัวหน้าทั้งหลายเนี่ยนะบรรดาแม่ทัพทั้งหลายเนี่ยได้มีคำสั่งให้ตามล่าเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้าจงจงหนีซะมูซาก็ออกไป ฟะครจมินฮาคออิฟะยะตะรักกับนบีมูซาก็ออกไปแบบในสภาพที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าคออิฟคือกลัวยะตะรักกับ โดยที่กลัวแล้วก็อะไรฮะคอยระแวงนะมีความระแวงมองนั่นมองตรงนี้ว่ามีใครจะตามล่าไหมอันนี้อัลเลาะห์อัลเลาะห์ตะอาลาบอกสภาพของท่านนบีมูซาในตอนที่ออกไปแต่ว่าในวันที่ท่านนบีมูซาได้ได้กลับมาได้คำบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้นบีมูซากลับมาคือถามว่ากลับมาหาคนที่วอลเลมนบีมูซามาคนที่ทำร้ายนบีมูซาคนที่ต้องการที่จะล่าฆ่าหัวนบีมูซาแต่อัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้กลับมาแล้วกลับมาให้ไปหาอะไรฮะไปหาฟิรเอาน์เลย นะไปหาฟิรเอาน์เลยเพราะว่าอินนะฮุตอกอเพราะมันเป็นคนที่ฝ่าฝืนแล้วก็ให้ เตือนดะวาฟิรเอาน์เตือนฟิรเอาน์นะ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาในเรื่องเรื่องราวของการสนทนากันระหว่างมูซากับฟิรเอาน์ สิ้นสุดที่ฟิรเอาน์ไม่ยอมรับและเกิดความมีความตะกับบรว่าอานะร็อบบุกุมุลอาลาฉันคือพระเจ้าที่สูงส่งมาอาลิมตุละกุมมินอิลาฮินกอยรีฉันไม่เห็นว่าจะมีพระเจ้าอื่นใดนอกจากนอกจากฉันแล้วนะยาฮามานอิบนิลีซอรฮัลลาลิอับดุลอัสบาบบอกว่าฮามานสร้างหอคอยฉันหน่อยฉันจะได้ขึ้นไปขึ้นไปข้างบนหอคอยสูงสุด จนกระทั่งว่าอัลเลาะห์ตะอาลาบัญชาให้ท่านนบีมูซาเนี่ยได้พาพวกบันิอิสราเอลเนี่ยหนี หนีกองทัพของของฟิรเอาน์ นะแล้วนบีมูซาก็พาพวกบันิอิสราเอลทั้งหมดเลยนะหนีกองทัพของของของฟิรเอาน์พอเวลาฟิรเอาน์ได้รู้ว่าพวกบันิอิสราเอลกำลังหนีก็จัดกองทัพที่ยิ่งใหญ่เลยออกตามล่า พอตามล่ากันไปจนกระทั่งไปถึงที่อะไรฮะที่ชายทะเล พวกบันิอิสราเอลเนี่ยคือนิสัยเดิมๆของเขาเนี่ยเป็นคนที่อะไรฮะเป็นคนที่ดื้อรั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังและเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันค้านและเป็นคนที่ชอบถามเยอะ พอเวลาถึงทะเลแล้วเนี่ยแทนที่ว่ารู้ว่านบีมูซาเนี่ยคือนบีที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งมานะแล้วมีความมั่นใจว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะคอยช่วยเหลือนะก็มีพวกบันิอิสราเอลบางคนก็บอกว่าอินนาละมุดรอกูนตายแน่บอกว่าเราตายแน่เราโดนตามทันแน่นะนบีมูซาได้บอกว่ากัลลาอินนะมะอียร็อบบี เราไม่โดนตามทันหรอกเพราะว่าฉันมีอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่กับฉัน แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็บัญชาให้นบีมูซาได้เอาไม้เท้าฟาดไปที่ทะเลทะเลแตกออกไปสิบสอง สิบสองสายนะซึ่งในในน้ำทะเลเวลาแตกออกไปเนี่ยนะแตกออกไปแล้วก็เป็นพื้นดินที่เอ่อคือน้ำแวกขึ้นมาแล้วก็พื้นที่อยู่ติดติดทะเลเนี่ยนะให้พวกบันิอิสราเอลได้เดินเดินในพื้นติดทะเลไปเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งสนิทเดินอย่างสบาย เพราะฉะนั้นว่าปกติเนี่ยน้ำเวลาที่น้ำมันออกจากพื้นที่ใดเนี่ยต้องรอระยะเวลาแล้วมันถึงจะแห้งถึงจะเดินได้อย่างสบายนี่อัลเลาะห์ตะอาลาให้น้ำแหวกออกมาสิบสองสายแล้วก็ทุกสายทุกเส้นทางทุกกลุ่มเนี่ยเขาจะมีสิบสองกลุ่ม นะทุกกลุ่มก็จะเดินไปตามเส้น ของตัวเองจนกระทั่งว่าขึ้นไปถึงฝั่งฟิรเอาน์ก็ตามล่าก็เดินมาตามเส้นทางที่พวกบันิอิสราเอลได้เดิน จนกระทั่งว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้พวกบันิอิสราเอลได้รอดพ้นจากขึ้นจากทะเลแดงไปฟิรเอาน์ก็ยังอยู่กลางทะเล พระองค์ก็ให้น้ำทะเลนั้นปิด นะปิดน้ำทะเลไปจนกระทั่งพวกฟิรเอาน์และกิบตียะห์จมลงอยู่ไปนะใต้ท้องทะเล นะแต่ ฟิรเอาน์ได้เกิดมีการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะและบอกว่าบอกว่าฉันศรัทธาแล้วตอนนี้แต่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอาอานะกออัศอยตอนนี้เหรอเจ้าจะมาศรัทธาตอนนี้เหรออัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับแล้วตรงนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าเวลาที่วิญญาณถึงลูกกระเดือกแล้วเนี่ยการศรัทธาของเราเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นประโยชน์ละเช่นกันนะอีกอีกประการนึงก็คือเวลาที่มีการเป่าสังในวันสิ้นโลกแล้วเนี่ยการที่คนจะมาบอกว่าฉันศรัทธาแล้วนะตอนนี้ก็คือไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์ละ นะหรือว่าเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกนะ เวลาที่คนจะบอกว่าฉันศรัทธาในตอนนี้เนี่ยก็คือไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นประโยชน์แล้วเพราะเวลาที่มีการเป่าสังคือเป่าแล้วก็ตายเลย นะหรือว่าเป่าแล้วก็สลบไปเลยแล้วก็เป่าแล้วเป่าอีกทีก็ตายเลย เป่าอีกทีก็ฟื้น นะซึ่งอุลามะขัดแย้งกันในเรื่องการเป่าสังนะว่ามีสองครั้งหรือว่ามีสามครั้ง เพราะฉะนั้นพวกบันิอิสราเอลก็ได้รอดพ้นตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ช่วยพวกเขาไปแล้วก็ เหตุการณ์นี้แหละหลังจากที่เขาได้รอดพ้นจากการไล่ล่าฟิรเอาน์เนี่ย อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้กล่าวพวกบันิอิสราเอลในอายะห์ที่ยี่สิบนี้ว่าวะอิซกอลมูซาลิกอมิฮิยากอมิซกุรูนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุมอิซญะอะละฟีกุมอัมบิยา วะญะอะละกุมมุลูกะวะอาตากุมมาลัมยุติอะฮัดัมมินัลอาลามีนเมื่อ อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับ มูซานะและและเมื่อและให้เราอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าท่านบอกท่านนบีว่าให้รำลึกหรือบอกพวกบันิอิสราเอลว่าให้รำลึกเมื่อนบีนบีมูซาได้บอกกลุ่มชนของพวกเขา นะกลุ่มชนของเขาว่าโอ้กลุ่มชนของฉันจงทำการรำลึกถึงเนียมะที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับพวกเจ้า เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้พวกได้ให้มีบรรดานบีมาจากพวกเจ้าอย่างเยอะแยะมากมายคือนบีหลายๆท่านมาจากพวกบันิอิสราเอลวะญะอะละกุมมุลูกะและทำให้พวกเจ้าเนี่ยได้เป็นบรรดากษัตริย์ได้มีอำนาจเป็นผู้นำหลังจากอะไรนะพี่น้องหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้พวกเจ้าเนี่ยเป็น ชนชั้นทาสชนชั้นบันิอิสราเอลอยู่ที่อียิปต์นะแล้วก็ถูกพวกกิบตียะห์ถูกกดขี่ข่มเหงเนี่ยแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ให้พลิกผันมาให้พวกเจ้าเนี่ยได้มีอำนาจมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานวะอาตากุมมาลัมยุติอะฮัดัมมินัลอาลามีนแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ให้ เนียมะกับพวกเจ้าซึ่งเป็นเนียมะที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ได้ให้กับใครในโลกนี้ในในในสากลโลกเลยหมายความว่าในยุคนั้นเนี่ย ยุคที่พวกบันิอิสราเอลอยู่พวกบันิอิสราเอลถือเป็นกลุ่มชนที่มีความประเสริฐที่สุดตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้แต่เวลาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประชาชาตินี้ถูกส่งขึ้นมาเนี่ย เราก็คือประชาชาติที่ประเสริฐที่สุดแต่ในตอนนั้นเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงถึงตอนนั้นว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้พวกเจ้าได้ให้พวกบันิอิสราเอลในสิ่งที่พระองค์ไม่เคยให้ใครเลยในโลกนี้ยากอมิดคุลุลอัรฎมุกัดอัรฎัลมุกัดดะซะ โอ้กลุ่มชนของฉัน ขอให้พวกเจ้าทั้งหลายจงเข้าไปในพื้นดินที่อะไรฮะจงเข้าไปในพื้นพื้นพื้นดินที่ ศักดิ์สิทธิ์ พื้นดินที่มีเกียรติอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้นบีมูซาเนี่ยบอกกับกลุ่มชนของท่านนบีมูซา ว่าให้พวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยเข้าไปในพื้นดินที่ ที่มีเกียรติพื้นดินที่มีความสะอาดบริสุทธิ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงบันทึกเอาไว้ให้กับพวกเจ้าเนี่ยได้ทำการเข้าไปใน สถานที่นั้น ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะเวลาที่นบีมูซาได้บอกว่ายากอมิดคุลุลอัรฎัลมุกัดดะซะโอ้กลุ่มชนของฉันพวกเจ้าจงเข้าไปในพื้นดินที่อะไรฮะพื้นดินที่มีความบริสุทธิ์มีเกียรติอัลลตีกะตะบัลลอฮุละกุมที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ กำหนดไว้ให้พวกเจ้าได้เข้าเนี่ยวะลาตัรตัดดูอะลาอัดบาริกุมฟะตันกอลิบูคอซิรินและอย่าวนกลับไปคืออย่าย้อนกลับไปสู่ทางด้านหลังหมายความว่าอย่าย้อนกลับไปสู่การฝ่าฝืนอย่าย้อนกลับไปสู่การดื้อรั้นฟะตันกอลิบูคอซิรินแล้วก็ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายก็จะกลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นพวกที่มีความขาดทุนขาดทุนทั้งในโลกดุนยาแล้วขาดทุนทั้งในโลกอาคิเราะห์คือหลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เขารอดเขาได้รอดพ้นมาด้วยเนียมะของอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วพระองค์ก็ได้ให้พวกบันิอิสราเอลเนี่ยรำลึกให้คิดคิดถึงเนียมะที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับพวกเขาแล้วพระองค์ก็ได้บอกต่อไปว่ากอลูยามูซาอินนะฟีฮากอมันญับบารีน พอเวลาที่นบีมูซาบอกว่าให้กลุ่มชนของเขาเนี่ยเข้าไปในในในพื้นดินที่มีความบริสุทธิ์เนี่ย นะเขาไปในไปในสถานที่ที่มีความบริสุทธิ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดให้พวกเขาทั้งหลายได้เข้าไปในในเมืองนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอินนะฟีฮากอมันญับบารีนโอมูซา ในนั้นเนี่ยในพื้นที่ที่ท่านให้ท่านให้ท่านจะให้เราเข้าไปเนี่ยมีกลุ่มชนที่เป็นอะไรฮะญับบารีนเป็นพวกที่มีอำนาจมีความยิ่งใหญ่มีความ ญับบาร์มีความ ใหญ่โต วะอินนาลันนัดคุละฮาฮัตตายะครุจูมินฮาแล้วพวกเราก็คงจะไม่เข้านะเราขอไม่เข้าจนกว่าพวกคนในกลุ่มกลุ่มชนนั้นในเมืองนั้นเนี่ยเขาจะออกมาหมายความว่าไงฮะอันนี้บอกถึงการดื้อรั้นการฝ่าฝืนว่านบีมูซาบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาบัญชาให้พวกเจ้าได้เข้าไปในเมืองนั้นแต่เขาบอกว่าเราไม่เข้าหรอกเพราะในนั้นนะมีมีกลุ่มชนที่เป็นนะครับเป็นพวกที่ โหดเป็นพวกเป็นพวกที่มีความห้าวหาญเป็นพวกที่มีความยิ่งใหญ่ใหญ่โตตะกับบรแล้วเราก็ไม่เข้าหรอกจนกว่าพวกเขาจะออกมาฟาอียะครุจูมินฮาฟะอินนาดาไคลุนแล้วถ้าหากพวกเขาทั้งหลายได้ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเข้า บ่งบอกถึงอะไรพี่น้องบอกถึงคำตะกับบรบ่งบอกถึงความความที่มันจะไม่เข้า ก็เลยบอกว่าในนั้นมีกลุ่มชนที่อันนี้คือข้ออ้างนะพี่น้องเพราะนั้นเราพยายามที่จะอย่าสรรหาข้ออ้างเอามาใช้ในเรื่องหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อในทุกบันิอิสราเอลอัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่าเรื่องเรื่องราวบันิอิสราเอลให้เราฟังเนี่ยเพื่อเราจะได้เอาเป็นเป็นบทเรียนเป็นบทเรียนว่าพวกบันิอิสราเอลพยายามที่จะฝ่าฝืนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามที่จะบิดเบือนหลักการด้วยกับอะไรฮะด้วยกับการหาข้ออ้าง เพราะฉะนั้นในวันนี้การหาข้ออ้างในเรื่องของการที่จะไม่ยืนหยัดในหลักการของของของอิสลามเนี่ยเป็นหนึ่งในแนวที่พวกบันิอิสราเอลได้ ได้วางเอาไว้ และเขาก็ได้บอกในตรงนี้ว่า ถ้าพวกเขายังอยู่ข้างในเราไม่เข้า รอพวกเขาออกมาก่อนแล้วเราจะได้เข้าแล้วใครจะออกมาจากเมืองหมายความว่าพวกบันิอิสราเอลกำลังบอกว่ายังไงเขาก็ไม่เข้ากอละรจุลานิมินัลลซีนะยะคาฟูนะอันนะมัลลอฮุอะลัยฮิมัดคุลูอะลัยฮิมุลบาบ และได้มีผู้ชายสองคนได้มาเตือนคือแน่นอนนะพี่น้องในกลุ่มชนที่มีความดื้อรั้นเนี่ยก็ยังจะมีคนดีอยู่ มีคนที่ตออาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ชายสองคนนี้นะที่เป็นคนที่อะไรฮะกลัว กลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายำเกรงอัลเลาะห์ตะอาลาอันนะมัลลอฮุอะลัยฮิมาที่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานเนี่ยมาให้กับเขาทั้งสองคนเนี่ยเขาได้บอกกับกลุ่มชนของบันิอิสราเอลว่าอุดคูลูอะลัยฮิมุลบาบ ให้เข้าไปเถอะ นะบอกว่าให้เข้าไปเถอะให้เข้าไปในเมืองนี้เถอะนะฟะอิดาดะคัลตุมูฟะอินนะกุมกอลิบูนแล้วถ้าหากว่าเมื่อใดที่พวกเจ้าทั้งหลายได้เข้าไปในเมืองนี้แล้วเนี่ยยังไงพวกเจ้าก็จะเป็นผู้ชนะ หมายความว่าไงหมายความว่าเขารู้ว่าถึงสิ่งที่นบีมูซาได้นำมาเนี่ยคือนำมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบทบัญญัติในเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้วางบทบัญญัติมาเนี่ยพระองค์ก็จะทรงคอยช่วยเหลือเราในเพราะฉะนั้นในเมื่อเราจะได้เข้าไปในเมืองนั้นเนี่ยนบีมูซาให้เราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปเถอะเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะวะอะลัลลอฮิฟะตะวักกะลูอินกุนตุมมุมินีนดังและพวกเจ้าทั้งหลายจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์ จงมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเท่านั้นหากพวกเจ้าทั้งหลายเป็นมุมินเป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างจริงจังหมายความว่าอย่าไปกลัวแล้วก็อย่าอย่าคิดว่าชัยชนะนั้นจะมาจากผู้อื่นแต่ให้เรามอบหมายต่ออัลลอฮ์เมื่ออัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งให้เราได้ปฏิบัติสิ่งนั้นเนี่ยเรามอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาว่าเราจะเข้าไปแล้วเราก็เดินตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงกำหนดให้เราได้เข้าไปแต่อะไรฮะแต่กลุ่มชนนี้ ฝ่าฝืน กลุ่มชนนี้ฝ่าฝืนกอลูยามูซาอินนาลานัดคุลคุลฮาอะบะดัมมาดามูฟีฮาพอเวลามีคนเตือนเขาว่าให้เข้าไปเถอะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราก็จะได้รับชัยชนะ พวกนี้ก็บอกว่ามูซา ยังไงเราก็จะไม่มีทางเข้าไปอย่างเด็ดขาดทีแรกบอกแค่บอกแค่ว่า ทีแรกเป็นไงฮะทีแรกอ้างเหตุผล อ้างเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เข้า เพราะอะไรฮะเพราะมีกลุ่มชนที่เป็นกลุ่มชนที่โหดอยู่ข้างในกลุ่มชนที่ตะกับบรอยู่ข้างในเราไม่เข้าหรอกให้พวกนี้ออกมาก่อนแล้วเราเราเราถึงจะเข้าแล้วพอเวลามีคนมาเตือนว่าเข้าไปเถอะแล้วให้มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงพวกเจ้าทั้งหลายก็จะได้รับชัยชนะด้วยการเข้าไปในเมืองนั้นทีนี้เขาก็เปิดเผยความในใจของเขาจริงๆออกมาว่ายังไงเขาเขาก็จะไม่เข้ากอลูยามูซาอินนาลันนัดคุลฮาอะบะดัมมาดามูฟีฮา โอ้มูซา ยังไงเราก็ไม่เข้ายังไงเด็ดขาดเราก็จะไม่เข้าไปในเมืองนั้นเด็ดขาดตราบใดที่กลุ่มชนกลุ่มนี้เนี่ยมันยังอยู่ในเมืองนั้น ฟะซฮับอันตะวะร็อบบุกะฟะกาติลาอินนาฮาฮุนากออิดูนดังนั้นเจ้าจงไปเถอะ แล้วก็ไปกับผู้อภิบาลของเจ้าเนี่ย แล้วเจ้าก็ไปต่อสู้เคียงข้างกับผู้อภิบาลของท่าน เราจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละ นี่คำพูดของใครพี่น้องคำพูดของพวกบันิอิสราเอลในอายะนี้เนี่ยที่พวกบันิอิสราเอลได้ได้บอกกับนบีมูซาว่าเจ้าเข้าไปเลยยังไงเราก็ไม่เข้าทำให้เราได้มานึกถึงคำพูดของพวก ใครนะพี่น้องคำพูดของ บรรดาซอฮาบะห์ชาวอันซอร ใน สงครามบาดัร ตอนนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ออกไปที่สงครามบาดัรแล้วก็ต้องการที่จะ ปรึกษาหารือบรรดาซอฮาบะห์ว่าในตอนนี้เนี่ยจะเกิดสงครามแล้วจะมีการต่อสู้แล้วเราจะเอายังไงกันดีแล้วท่านนบีก็ถามท่านอุบักรขึ้นพูดท่านอุมัรขึ้นพูดแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ก็ยังนิ่งเพราะในชาวอันซอรนะชาวอันซอรเหตุการณ์ที่เกิดสองครั้งเนี่ยก่อนตอนที่จะออกมาแล้วก็ตอนที่ จะทำการต่อสู้แล้วก็ชาวอันซอรได้ได้รู้เลยว่าท่านซะอ์มุอาซ ครั้งหนึ่งท่านซะอ์มุอาซได้บอกว่าละอัลละกะ ตะนีนะบอกว่าคิดว่าท่านน่าจะหมายถึงพวกเรา หมายความว่าซะอ์มุอาซคือหนึ่งในชาวอันซอรนะส่วนพวกอบูบักรท่านอุมัรเนี่ยเป็นเป็นชาวมุฮาญิริน ซะอ์มุอาซได้บอกว่าหวังว่าท่านเนี่ย ต้องการต้องการให้พวกเราพูดใช่ไหม อีกท่านหนึ่งคือท่านมิกดาด มิกดาดได้บอกว่าบอกกับท่านนบีว่าคิดว่าท่านนบีต้องการให้เราพูดใช่ไหมแล้วขอสาบานต่ออัลเลาะห์เลยว่าเราจะต่อสู้เคียงข้างท่านหมายความว่าไงพี่น้องที่พวกนี้ต้องต้องเอ่อต้องพูดขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะท่านนบีได้ให้เขาสัญญากับท่านนบีว่าเวลาท่านนบีได้ไปที่นครมะดีนะห์เนี่ยพวกนี้รับคำมั่นสัญญาว่าจะคอยช่วยเหลือท่านนบี แต่ในตอนนี้เนี่ยท่านนบีออกนอกเมืองมะดีนะห์มาแล้วอยู่ที่บาดัรบาดัรไกลจากนครมะดีนะห์ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโล พวกนี้ก็เลยได้เลยเลยรู้ว่าท่านนบีอยากจะรู้ว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยจะยังช่วยเหลือท่านนบีเหมือนกับที่จะคอยช่วยเหลือในนครมะดีนะห์หรือเปล่าส่วนพวกมุฮาญิรีนเนี่ยท่านนบีรู้ใจกันแล้วเพราะอยู่ด้วยกันมาถึงสิบสามปีหรือบางคนอาจจะน้อยกว่า มิกดาก็เลยบอกว่าคิดว่าท่านเนี่ยคงอยากจะหมายถึงพวกเราใช่ไหมเราว่าเราจะช่วยท่านหรือไม่บอกว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าเราจะต่อสู้เคียงข้างท่านถึงแม้ว่าท่านจะพาเราลุยทะเล เราก็จะลุยทะเลไปกับไปกับท่านแล้วเราจะไม่กล่าวแล้วเราก็จะไม่กล่าวเหมือนกับที่พวกบันิอิสราเอลได้บอกกับนบีมูซาที่มันบอกว่า ท่านจงไปแล้วก็ไปต่อสู้กับพระเจ้าของท่านไปต่อสู้เคียงข้างพระเจ้าของท่านแล้วเราจะนั่งรอตรงนี้แต่พวกชาวอันซอรได้บอกว่าเราจะไม่กล่าวแบบนี้เราจะไม่กล่าวพวกบันิอิสราเอลที่กล่าวในอายะนี้เนี่ยแต่เราจะบอกว่า ท่านจงทำการต่อสู้แล้วเราจะเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างท่านในการต่อสู้เองหมายว่าชาวอันซอรบอกว่าเราพร้อมเคียงข้างในการที่จะเดินต่อสู้เคียงข้างท่านต่อไปเรื่องราวพวกบันิอิสราเอลยังมีเรื่องราวให้เราได้มาเรียนรู้เป็นบทเรียนกันอยู่แต่พรุ่งนี้พบกันต่อนะพี่น้องในซูเราะห์อัลมาอิดะห์กับเรื่องราวพวกบันิอิสราเอลวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ววะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์